เก่า
แขวนแบบนี้นี่คือคุณสบายใจได้เลยนะ
โหเนื้อเนึบนุ่ม
เห็นป่ะแล้วพระสมเด็จชุดนี้จะเนื้อ
พ่อจูนลพบุรีไหมครับ
ใช่สำนักถ้ำคูหาสวรรค์
เก่งครับหลวงพ่อจุน อาจารย์ไปได้เรื่องราวอะไรมาครับ พ่อจุนลพบุรี
นี่
มีรูปรอบปั๊มไหม
เอาว่าเนี่ย รูปเนี้ย ผมไม่ได้มีแค่ พลาสติกของท่านนะ
พี่เห็นพี่กลัวครับหลวงพ่อพูดถึงพูดผีปีศาจ
ใช่ ถูก ที่ผมอะรู้เพราะว่าคนที่ พื้นที่อะบอกว่าผีกลัวมาก
โอ้โห
ลพบุรีนะมีสนามพระนะสนามพระเล็กๆอะตอนก็มีโรงเรียนอยู่ใกล้ๆตรงนั้นด้วย
พี่บูลโรงเรียนพี่บูล
ใช่ไหมมัน มีไม่ใช่ตรงพี่บุญถ้าพี่บุญน่ะรู้จักอันนั้นจากการประกวด
อ่า
มีในแบบทรงนบทซอกลืบกว่านั้นอีก
อืม
ผมชอบไปทุกสนามพระสมัยก่อนทั่วประเทศไทยอ่ะ
อืม
ก็ได้ยินเรื่องพ่อจุนมา นี่ นะเขาใหญ่ถ้ำใหญ่คูหาสวรรค์ ลพบุรี ท่านไม่ธรรมดานะ เนี่ย พระโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตรสี่กรประวัติท่านไม่ธรรมดาเลย
โอ้โห
เนี่ย
อืม
ดูดิฮะหลวงพ่อใหญ่เปิดโลกเปิดธรรมใต้ต้นโพ
ท่านมีรูปเหมือนปั๊มด้วยนะครับหายากมากพี่จารุพัฒน์โอ้โหแน่นมีรูปเหมือนปั๊มด้วย
ฮะ โอ้ยพี่หายากเนาะ
โอ้โหไม่ธรรมดานะ
นะครับ
พระที่สร้างพลาสติกได้ตอนนั้นต้องเป็นเกจิดังจริงๆสวัสดีพี่รัตพลลิ้วสกุลครับ
ครับผม
ท่านเก่งนะครับ
นะเก่งมาก แต่ไม่เคยได้อ่านประวัติเต็มๆของท่าน
เพิ่งรู้เหมือนกันนะพี่
นะหลวงพ่อจุนได้เป็นครูสอนอยู่ประจำโรงเรียนในตำบลนนทรี ได้รับเงินเดือนเดือนละ15 บาท
อืม
และโรงเรียนที่หลวงพ่อจุนได้สอนนั้นเป็นโรงเรียนหลังแรกในตำบลนี้ซึ่งมีครูอยู่เพียง2 คนคือครูบุญ ที่เป็นครูใหญ่และก็หลวงพ่อจุนเป็นครูรอง ในขณะนั้นได้ศึกษาเรื่องพระพุทธศาสนาจนแตกฉานไม่มีพระภิกษุสามเณรองค์ใดจะตอบโต้ธรรมแข่งขันได้ อายุ 20 ได้บวชนะ บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดโคกสว่างอารมณ์บวชได้1 พรรษาก็ย้ายจากโคกสว่างอารมณ์มาอยู่วัดหนองบัวได้รับหน้าที่เป็นครูสอนหนังสือไปด้วยอายุ 21 ปีได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัด หนองป่าตองแล้วท่านไปถึงอีสานด้วยนะ
โอ้โห
สาเหตุคือท่านน่ะสร้างวัดไปเรื่อย
อ๋อ
เหมือนพ่อขันวัดบ้านสิงห์อะ
อืมอืมอืม
ท่านสร้างวัดไปเรื่อยไง
อืม
ไม่ ได้ปักอยู่วัดเดียวทำให้ประวัติของท่านเนี่ยก็น้อยคนที่จะรู้
อืม อุ้ยอาจารย์มีด้วย
อุปสมบทแล้วย้ายมาอยู่วัดหนองบัวเช่นเดิมในระหว่างนั้นได้สอบนักธรรมชั้นตรี ได้ต่อมาได้เดินทางเข้ามาสู่ในกรุงเทพอยู่วัดระฆัง
อืม
มาอยู่ที่วัดระฆัง นะ1 เดือนแล้วเข้าเรียนบาลีที่วัดมหาธาตุ สมัยก่อนนะวัดที่กุมอำนาจ ทางคณะสงฆ์เนี่ยคืออยู่วัดมหาธาตุ
อื
ก่อนจะถูกลดบทบาทลงที่คณะราษฎร
ม อืม
นะ ทำการยึดอำนาจ แล้วมาเรียนบาลีที่วัดมหาธาตุปรากฏว่าในปีต่อมาสอบได้ธรรมโทเป็นที่1และสอบปริญญาธรรม3ประโยคได้ในปี2471ปริญญาธรรม4ประโยคได้ ขณะกำลังเรียนปริญญาธรรม5นั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองจึงได้หยุดเรียนเห็นไหม
อืม อืม
นี่คือคนที่บันทึกเนี่ยประวัติละเอียดมาก
2475 อืม
ถ้าคุณได้อ่านเจอประวัติแบบนี้คุณจะเชื่อประวัติในหนังสือหรือคุณจะเชื่อเซียนพระ ขณะที่หยุดเรียนก็ได้เกิดธรรมสังเวชว่าไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน
อืม
แม้แต่ผู้มีอำนาจวาสนาก็ไม่สามารถจะช่วยตัวเองได้
อืม
ดังที่จะเห็นในการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครอง2475นะครับหลวงพ่อพิจารณาถึงความไม่นอนเกิดความอยากออกธุดงค์ ออกธุดงค์อายุ29เริ่มต้นจากปากน้ำโพเดินด้วยเท้าเปล่าไปจังหวัดตาก
อืม
นะต่อมาได้เดินเข้าคุณรู้ไหมจังหวัดตากเนี่ยใครอยู่จังหวัดตาก พระเกจิรูปใดในกรุงเทพที่อยู่จังหวัดตาก ที่เป็นคนเมืองตาก พระเกจิที่วัตถุมงคลท่านหลักแสนหรือหลายแสนรูปใด ที่เป็นคนเมืองตาก ถ้าเอ่ยมานะแบงค์มึงจะตกใจเลย
ตกใจเหรอ
หลวงปู่ภูวัดอิน
หืม
ตกใจไหม
ตกใจ
หลวงปู่ภูวัดอิน
เป็นคนจังหวัดตาก
เป็นคนจังหวัดตาก
อืม เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหพี่ ประวัตินี้หลวงพ่อเป็นคนให้ข้อมูลเองลงพิมพ์ตีพิมพ์ข้อมูลประวัติหลวงพ่อครับพี่จารุพันธ์
สุดยอดครับพี่มีของท่านไหมท่านเก่งมากอ่ะผมบอกเลย
ข้อมูลไม่บิดพลิ้วเลย นั่นคือข้อมูลที่หลวงพ่อเป็นคนบอกเองครับ
นะฮะ
ชัดเจน
ไปหาเก็บกันนะผมจะบอกให้ท่านแล้วของท่านก็ไม่ได้เจอง่ายด้วยนะ
อืม
ไปถึงประเทศพม่าก็เข้าไหว้พระธาตุเจดีย์ชเวดากอง
ต้องไป
นะ และได้เพราะไหว้พระธาตุสมใจแล้วจึงได้ชวนกลับมาแม่สอดและจำพรรษาอยู่ที่วัดมณีไพรสัน คุณเห็นไหมพระเกจิในองค์มันไม่ได้จบแค่ประวัติหน้าสี่บรรทัดเหมือนที่หนังสือพระเขียนกันนะ
อืม
แต่ละองค์อ่ะ ชีวประวัติของชีวิตท่านน่ะไปมาหลากหลายที่แม้แต่พ่อลีเองปู่โต๊ะเองเนี่ยก็ยังไปเดินธุดงค์ที่เหนือไปสร้างวัดอยู่ที่เชียงใหม่อ่ะ
อืม
มีวัตถุมงคลปู่โต๊ะไปออกที่เชียงใหม่ด้วย นะครับ แต่ปู่ภูเป็นคนจังหวัดตากไอ้เจ้าแบงค์เพิ่งรู้
เพิ่งรู้เว้ย
นะ
คนอยู่กรุงเทพเลย
แล้วก็ได้ชวนกันกลับมาทางแม่สอดจำพรรษาวัดมณีไพศาลและวัดท่านก็ได้ตั้งสัจจะอธิษฐานโดยสมาทานเนสัญชินังคธุดงค์โดยการถืออิริยาบถ3คือยืนเดินนั่งเป็นวัดนับเป็นเวลา1 ปีเต็มยกเว้นการนอนเห็นไหม
อืม
พระเกจิเก่งๆเนี่ยจะไม่นอน
อืม อืม
เพราะกิ่งโพเลี้ยวที่เขาบอกว่าไม่มีใครเคยเห็นเพราะกิ่งโพเลี้ยวนอนเนี่ย
ไม่ อืม
พ่อเกษมไม่นอน
นั่งสมาธิอืม
เห็นไหมพ่อเกษมท่านไม่นอนนะ
อืม
ท่านจะนั่งสมาธิ
อืม
ออกพรรษาแล้วพ่อจุนและลุงพุทธก็ได้เดินทางเข้ากรุงเทพมาอยู่วัดเทพธิดารามเรียนหนังสือต่อปริญญา5 ประโยคแต่เมื่อเรียนแล้วเกิดมีจิตจะออกธุดงค์ต่อไปอีกก็คิดจะลาออกเดินทางไปศึกษากับท่านพุทธทาสณสวนโมกผารามอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์
โอ้โห
คราวนี้ไปใต้เลย ต่อมาได้เดินธุดงค์ไปโดยนมัสการพระธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชและที่อื่นอีกหลายแห่งโดยเฉพาะภาคใต้ได้มีโอกาสอยู่ชักจูงแนะนำอบรมศีลธรรมกรรมฐานแก่ประชาชนหลายท้องที่เป็นเวลานานถึง6 ปีและได้สร้างวัดขึ้นวัดหนึ่งชื่อวัดชายนา
อืม
ชื่อเสียงของหลวงพ่อเป็นที่รู้จักดีของชาวปากใต้ เห็นไหม ลพบุรีน่าจะไม่ค่อยได้ยินชื่อเสียงท่านเท่าไหร่
อืมโอ้โหทำไปไร
ในตอนแรกๆของที่ท่านนะต่อมาได้มอบการดูแลวัดชายนาให้ลูกศิษย์ส่วนตัวท่านเดินทางธุดงค์กลับเข้าการันตันมาเลเซีย
อืม
ได้ไปสักการะบูชาสถานหลายแห่งในประเทศนี้ได้สั่งสอนประชาชนชาวไทยที่อยู่ในประเทศนี้ได้พักอยู่ที่ป่าช้าแห่งหนึ่งกับพระพับผู้มีใจบุญสร้างศาลาให้หนึ่งหลังและกุฏิสำหรับกรรมฐาน3หลังประเทศนี้หลวงพ่อได้ผจญกับเหตุร้ายต่างๆหลายอย่างแทบจะชีวิตไม่รอดพอได้ชีวิต อยู่ในภาคใต้และประเทศมาเลเซียอยู่6 ปีได้สู้กับสิ่งเลวร้ายจนเป็นผู้ชนะหลังจากนั้นจึงเดินทางกลับกบินจำพรรษาอยู่ที่วัดโคกสว่าง
อืม
เห็นไหมว่าประวัติของพระเกจิหนึ่งองค์ท่านไม่ได้มีแค่อยู่ที่นี่บวชที่นี่
อืม
ของวัดแล้วก็มรณภาพ
ไม่ใช่ ไปทำไปเรื่อย
นะฮะหนึ่งภาษาจากปากใต้สู่ภูมิลำเนาเดิมโดยเท้าเปล่านานถึง6 เดือน ปูชนียวัตถุแห่งสุดท้ายที่หลวงพ่อจำพรรษาณวัดโคกสว่างคือต้นศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
สุดยอดครับ
นี่ ต่อมาได้ออกธุดงค์พร้อมด้วยพระอีก2 รูปเข้าสู่ข้ามภูเขาเขตชายแดนทางปักธงชัยถึงจังหวัดอุบลราชธานีและเลยไปพระธาตุเมืองว่าว
อืม
และได้เดินทางต่อไปยังจังหวัดสกลนคร ต้องไปนะนมัสการนะพระธาตุอุเทน และเข้าประเทศมาอีกครั้งหนึ่งนมัสการพระธาตุต่างๆมากๆก็ได้ผจญภัยกับเรื่องร้ายๆนานาประการหลังจากหลวงพ่อจุนได้เที่ยวไปในที่ต่างๆเพื่อช่วยเหลือประชาชนผจญกับสิ่งร้ายๆจนถึงปี2497จาก7กว่าถึง97 20 ปีนะ
อืม
20 กว่าปี ท่านได้มาพักอยู่วัดที่ถ้ำมะขามหลังเขาพระพุทธบาทสระบุรีได้ช่วยเหลือชาวบ้านในถิ่นนี้เวลา4 5-6 ปีต่อมาได้มีลูกศิษย์ ที่เคารพนับถือได้ชักนำให้หลวงพ่อเนี่ยสร้างวัดขึ้นใหม่จะได้ไม่ต้องธุดงค์ไปไหนอีกให้เป็นที่พึ่งของประชาชนที่นี่แหละนะก็เลยสร้างวัดถ้ำใหญ่คูหาสวรรค์ นะฮะดังนั้น สิ่งที่ผม ได้ นะฮะศรัทธาเก็บมาก่อนหน้านี้ ท่านเก่งมากๆวัตถุมงคลของท่านแพงมากทั้งเมกะพัดและพลาสติกรูปหล่อกับรูปเหมือนปั๊มก็หายากครับ
โอ้โห
เมกะพัดผมมี
พี่บุ๊ทละนอง
พี่บูธระนองด้วย
อืม
ไม่ใช่ลพบุรีด้วย
ไม่ใช่ลพบุรี ทางใต้ยังเล่น
นะฮะคือเมื่อท่านอยู่ที่ปากใต้คนปากใต้รู้จัก
ใช่ ถ้าบอกคนภาคใต้รู้จักอย่างดีนี่บันทึกอ่ะ แท้ครับแบบนี
ค้วามสุขคือ มีของ แล้วได้รู้ประวัติ ยิ่งทำให้มีความสุข แล้วรู้สึกว่า ฉันก็มีโชคดีนะที่ฉันได้เก็บไว้นะตอนนั้น อ่ะอันนี้หนึ่งเรื่อง
กล้องสีชมพู เท่าไหร่นะพี่เปิดไป
ไม่มีไม่ได้เปิดลืมไปแล้ว
เอาลืมไปแล้วอ่ะ
ใช่ไหมฮะ
พี่เปิดเท่าไหร่นะตอนแรกอ่ะ
ขอคอมเมนต์หน่อย
ขอคอมเมนต์หน่อยครับองค์นี้
นะฮะถ้าสมเด็จที่มีการลงรักแบบนี้ชัดเจนนี่คือชุดที่ทำให้กับในวัง
ทันยุค เก่าได้ใจ เอาเท่าไหร่ครับกล้องนี้ สวยขยี้ใจ เก่า
แขวนแบบนี้นี่คือคุณสบายใจได้เลยนะ
โหเนื้อหนึบนุ่ม
เห็นป่ะแล้วพระสมเด็จชุดนี้จะเนื้อ
เปิดไว้30,000ผมจำได้
ไม่ใช่ครับ
ใช่ครับพี่
ก็จำไม่ได้แล้วอะ
จำไม่ได้แล้ว
แขวนนี้สบายใจไหม พระสมเด็จที่คุณยังหาเก็บได้นะคือสมเด็จที่มีการลงรักลงชาติแบบเนี้ย เนี่ยเขาเรียกว่าทำวาระเดียวกับที่ทำสมเด็จเข้าไปในวัง แท้ไหม เนื้อเดียวกันแบบเนี้ยคือแขวนไปนานๆก็เนื้อนี่แหละ
โอ้โห น้ำมันคลายตัว
เนี่ยถ้าคุณแขวนโดยเหงื่อไปนานๆก็เนื้อนี่แหละ
ธรรมชาติเลยพี่นะ
นี่ แล้วการลงชาติอ่ะ คือเป็นของที่เขามีใช้กันเฉพาะใน นะ ที่ที่เจริญ
ปิด20,000พี่วีนิธิ
ผมขอคอมเมนต์ก่อน
เหนือ ถึงยุค
นี่แค่องค์เดียวนะ ที่ไหนแบงค์บอกหน่อยดิ
คุณอา ผู้วัดอินเนี่ย
ปู่ภูวัดอินง่ายไหมง่าย
ได้
ไอ้เจ้าแบงค์พอได้ส่องปุ๊บปู่ภูพี่โอ๊ต
เนื้อปูภู ไม่คอมเมนต์ลงสนามก่อน พี่มานะ
เห็นไหมไม่ต้องไปเถียงกับใครเลยเนี่ยหยิบมาเจอเนื้อปุ๊บ
เนื้ออย่างนี้ยังไงก็แพ้บุญตาเลย
แต่จะบอกให้นะช่างที่แกะพระพิมพ์เนี้ยเห็นป่ะใบหูเนี่ยเหมือนกับหมวกซามูไรญี่ปุ่นเนี่ย
เหมือนช่างวัดเกต
ชูกช่างเดียวกับวัดเกต
ใช่พี่ทรงพิมพ์เดียวกันการขึ้นโอ้โห
ถ้าใครเห็นบ่อยๆจนชินน่ะ
ช่างไม่ได้อยู่อยุธยานะ <laughs> ช่างแก้ผ้าเลยพี่สมัยก่อน ใหญ่แพงกว่าเล็กถูกต้องครับโอ้โห
โหแล้วดูเนื้อ
ยีจัดเลยประมูลยกกล้องมันแน่เอาละครับ
จำไม่ได้แล้วครับ
พิมพ์ใหญ่ที่ไหน
เอาว่าแบบนี้ยังหลังนะ เนี่ยแบบนี้ยังหลังนะ แบบนี้ยังไม่เท่ากับแบบนี้ไม่เท่ากับแบบนี้นะ
ใช่
เผลอๆแบบนี้เป็นปี 2500
ทันยุคเหลือ
นี่
อาจารย์นับไวแท้
คนนี้องค์นี้โหด
ใหญ่แพงกว่าเล็กครับ
ผมชอบพระเนื้อนี้
อร่อย
ผมชอบเนื้อนี้เลย ถ้าใครบอกปู่ภูก็ปู่ภูเผลอๆยุคต้น
ยุคปลายสมเด็จโตหรือเปล่าองค์นี้
ใช่ถ้าถามผมอะ
ปกโพมหาพุทธพิมพ์เพียดุลเชียงแขก
เพราะเนี่ยเห็นไหม นะ เกศพระหน้าพระใบหูเนี่ยช่างเดียวกับ ช่างที่แกะสมเด็จที่ไปฝากกูวัดเกต เรานั่งมององค์นี้นะ จริงๆนะ ถ้าสึกจนหมดไม่เห็นอะไรเลยนะ นี่คือเนื้อที่คุณใช้เป็นองค์ครูในการดูพระสมเด็จโตได้เลย แล้วที่สำคัญพระองค์เนี้ยแขวนนะ นี่คือได้แขวนเนื้อสมเด็จโตแน่นอน
แท้ดูง่ายสวยจริง มาที่ 20,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายเวลาเดินแล้ว
นี่คือได้แขวนเนื้อสมเด็จโตแน่นอน
อยู่ที่ 20,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 20,000 บาทแล้ว
เวลาพระได้แล้วคือถ้าเก่าแล้วพิมพ์แปลกคือแท้อัตโนมัติ
เนื้อสูตรวัดอินเลยครับ โอ้โห
เท่าไหร่นะ
อยู่ 22,000 บาทครับรา
ราคาที่คุณใส่อยู่เนี่ยคือราคาสมเด็จยุคไหน ตอนนี้คนอยากจะได้แบบนี้แต่ไม่รู้จะหาจากไหนเจอแต่เก๊เจอแต่ทุกวันนี้95ยังไม่มีแล้ว
มา
ทุกวันนี้อินโดจีนมีแต่เก๊95นี่เก๊เกินหมดเลย
มี ใช่
ถ้าจะหาให้ลึกถึงแบบยุคปลายแบบนี้ยาก
มาที่ 22,100 บาทมาที่ 23,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 23,800
โหแบบนี้นี่คือเอาจริงนะเนื้อสมเด็จโตยุคปลายอย่าไม่ต้องสงสัยเพราะเหมือนเลยรู้ไหมเหมือนพระยืนอุ้มบาตรไว้กลางคลองคอยอ่ะ
มาที่ 24,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 24,100
20,000 กว่าบาทกับองค์นี้
มาที่ 24,400 บาทมาที่
ผมมองนะ แล้วแบบนี้ไม่มีเก๊ด้วย
4,500 บาทแล้ว อยู่ที่ 24,500 บาทครับ
แล้วแบบนี้ไม่มีเก๊แล้ว20,000 กว่าบาท
มาที่ 25,000 บาทที่พี่ชัดพลครับ ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ชัดพลนะครับ 25,000 บาท
ขอคอมเมนต์เกี่ยวกับพระองค์นี้หน่อย
พี่มงคลไม่ทันพี่ป้อมนำเมื่อใดไม่ทัน
พี่ชัยพลขอคอมเมนต์เกี่ยวกับพระองค์นี้หน่อย
เข้ามาพอดี จะผมบอกเข้ามาพอดี ส่องได้ทั้งวัน เห็นราคาแบบนี้อาจารย์ผมปิดไลฟ์แล้วนอนดีกว่า ยินดีด้วยครับพี่ชัดพลในวังพี่ป้อมนำเมื่อไหนบอกในวัง
เนี่ยนะคุณเห็นไหมเนื้อเป็นเม็ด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 เนื้อเดียวกับไอ้ที่เขาหยิบมา ชี้ตำหนิแล้วสอนกันนะถ้าแบบนี้คือแท้
อีกองค์ครับได้ครับพี่สักครู่มาแล้วโอ้โห
นี่แล้วพระชุดถ้าพระชุดสายวังจะเป็นเนื้อนี้หมดเลย
เดี๋ยวนี้หมดที
เนื้อนี้หมดเลย
จำง่ายมาก
จำง่ายคือวาระใดวาระหนึ่งมันจะเป็นเนื้อนั้นหมดเลย
ใช่ พระประธาน แขนกลมพระประธานมาแล้วครับพี่
ผมมีความสุขหลายๆได้เห็นพระเก่าหลาย นะหลากหลายในห้องส่งนี้ขอบคุณครับพี่วายุประจงพี่วายุประจงนี่
2 นาทีครับเปิดแรกมาเวลาเดิน2 นาทีครับ
นี่ ผมบอกนี่นะครับจะเป็นพระเครื่อง นะฮะที่เล่นง่ายเข้าใจง่าย และไม่มีใครมาเบี่ยงเบนความเก่านะฮะเบี่ยงเบนความแท้ได้
มาแล้วครับเปิดแรก มาที่ 10,000 บาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว
นะเมื่อคนได้เห็นนะ จะรู้เลยว่าสายนะที่เขาบอกทำวาระเข้าไปในวังอันนี้ง่ายสุดเพราะทำครั้งเดียวล็อตเดียว แล้วมีเอกลักษณ์เฉพาะ อย่างพระของสมเด็จโตเองอ่ะที่ท่านทำเรื่อยๆอ่ะยังมีหลากหลายพัฒนาเนื้อพัฒนาพิมพ์ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าที่ทำให้วังเนี่ยคือวาระสำคัญวาระเดียวเนื้อเหมือนกันเหมือนดวงตาเห็นไหม
ใช่
เพราะปานที่ทำไปให้วัดดวงตาเนี่ยเนื้อเดียวกี่เสือกี่สิง ไม่ซับซ้อนแต่อย่างที่ทำของวัดดงโคอ่ะยังมีหลากหลายเนื้อ ยุคแรกยุคกลางยุคปลาย
มาที่
สายวังเล่นง่าย
8,000 บาทมาที่ 12,000 บาทมาที่ 13,000 บาทครับ พี่
ปิดมาขอศึกษา
ปิดมาขอมาศึกษาครับ
นี่
อยู่ที่ 13,000บาทครับ
แล้วผมบอกเลยนะสมเด็จสายวังเป็นสมเด็จที่เล่นง่าย แล้วถ้าใครอ่ะได้เห็นของแท้ นะ ศรัทธาแล้วอยากไปหากันทุกคนแล้วก็คือปฏิเสธไม่ได้ว่าพอแล้วสมองแท้แท้จริงๆแท้ดูง่ายนะครับแท้แล้วก็คือนะเล่นง่าย ผมมาลานานะเพราะผมตื่นเต้นนะพระแบบนี้มาที่ ต่อไปคนจะเล่นพระที่มีเอกลักษณ์ พระเครื่องทุกอย่างครับเขาจะเล่นพระที่มีเอกลักษณ์อะไรที่เล่นง่ายและเก่านั่นคือสบายใจ
มาที่ 15,000 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ 16,000 บาทที่พี่ป้อม number nine ครับ
ถ้าราคานี้ sniper เต็มบ้านเต็มเมืองท้ายหมื่นกว่าบาทเนี่ยพระสมเด็จนะชุดสายวังที่ทำเขาวังจับเป็นอะไรที่เล่นง่าย ใครที่เก็บไว้นะแล้วก็ไม่ได้มีให้เก็บนะฮะ ให้เห็นกันง่ายๆนะเพราะว่าชุดเนี้ย เขาเรียกอะไรอะคนที่ได้อะเป็นเฉพาะคนที่เคยทำงานในวังหรือคนในวัง
มาที่
เล่นง่าย
16,500 มาที่ 16,700 บาทครับเขา2408มีงานฉลองใหญ่อยู่ที่ 17,000 บาทที่พี่สิทธิพรนิโรบลครับราคาสุดท้ายอยู่ที่พี่สิทธิพรนิโรบลครับ
ถ้าใครคิดได้นะตั้งสติคิดได้นี่คือพระเครื่องที่เล่นง่าย แล้วประวัติชัดเจนแล้ว ลงชาติลง
ดูง่ายด้วยพี่
รักดูง่าย
อยู่ที่ 17,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่ 18,000 บาทที่พี่เอหลักหกครับ 18,600 ที่พี่เอหลักหกครับปิดไปแล้วนะครับปิดที่พี่เอหลักหกนะครับ 18,600 บาท ยินดีด้วยครับ
เนี่ยต่อไปคนหาเก็บแบบนี้แล้วมาใส่วางได้ง่าย นะครับ
โอ้แบบนี้แท้ทันเนื้อพระเกิน150 ปีต้องแบบนี้ เข้าใจง่ายครับพี่มัมบอกยินดีด้วย
โอ้อ่ะมา
อีกองค์
อีกองค์ยุคหลัง
ยุคหลัง
นี่ พอเลยไหมน้ำมันแบบเนี้ยมันจะเพิ่งเหมือนยุคปี2500เพราะกลวยอ่ะ
ล่าสุด มันดูอะไร มันมีความ
เนี่ยน้ำมันแบบนี้เพิ่งจะเหมือนยุค2500เพราะกลวย
เท่าไรครับรายการนี้
ไม่เอาถึงยุคไป
เอาถึงยุคไปพี่
ถ้าจะให้ต้องให้ถึงยุคไปไม่ถึงยุคไม่เอา
มีอีกไหมสายวัง